สวัสดีค่ะ ต.เจริญการยางนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสินค้าเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ สนใจเป็นยางเบอร์อะไรนะคะล้อรุ่นไหนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีทางร้านมีเดี๋ยวหนูจะพาไปชมนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะนะคะ วันนี้มีอะไรเข้าใหม่บ้างนะคะ มียาง 255 นะคะ 255 70 R16 สำหรับ รถกระบะนะคะ ตัวสูงขอบ 16 ทุกรุ่นทุกค่าย หรือจะเป็น SUV ไม่ว่าจะเป็น Fortune นะคะ Mu 7 Pajero นะคะทุกรุ่นเลยขอบ 16 255 ใส่แทน 245 ใส่แทน 265 70 R16 ได้เลยค่ะ มีทั้ง Bridgestone แล้วก็ Dunlop นะคะ ที่เห็นเป็นยางที่ถอดออกจากแม็กนี้ก็จะเป็น Bridgestone ค่ะ ยาง 4 เส้นอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะสำหรับ 255 70 R16 เดี๋ยวหนูให้พี่ๆได้เห็นเบอร์ยางนะคะ 255 70 R16 ใส่แทน 245 นะคะ ใส่แทน 265 70 R16 ได้เลยค่ะ ถ้าเป็นยางป้ายแดงก็จะมีเบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ ที่จะสามารถใส่เทียบเท่าได้ นอกนั้นนะคะ ที่หนูเอ่ยมานะคือมันไม่มีติดรถตัวไหนมาแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนโฉมใหม่หมดแล้วค่ะนะคะ เปลี่ยนโฉมใหม่กันหมดแล้วนะคะ เพราะ จะทำเริ่มต้นที่ขอบ 17 เนาะนะคะ ตอนนี้สำหรับตัวสูงแล้วยางเบอร์นี้มันติดกับรถอะไรมานะคะ ติดกับ Ford มาค่ะนะคะ ยังมี Ford อยู่นะคะสัปดาห์ใหม่มากๆเลยนะคะ ยางป้ายแดงนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้นี่คือ 1 ราคาจะประหยัดหากเทียบกับยางใหม่ยี่ห้อเดียวกันนะคะ ลูกค้าสภาพยางนี่คือไม่ต่างจากของใหม่ มีขับเคลื่อนย้ายในศูนย์เท่านั้น เพราะว่าที่ร้านจะเน้นเป็นแดงถอดศูนย์ค่ะนะคะ ลูกค้าจะได้ประหยัด1ประหยัดนะคะ เป็นทางเลือกแนะนำเป็นทางเลือก แล้วก็นะคะยางที่มากับรถน่ะติดมาจากศูนย์น่ะจะทนนะคะ ลูกค้าเราก็จะรับประกันให้เลย2ปี นะคะ2ปีเลยและอีกข้อก็คือสัปดาห์นะคะ ค่อนข้างจะได้ใหม่นะคะ อัปเดตมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ 41 21 ได้ใหม่ เพราะว่า คือรับเข้านะคะ ขายไปนะคะ ซื้อมาขายไปได้ใหม่มากๆนะคะ เพราะยางพวกนี้ก็จะติดมากับรถนะคะที่เขาออกรถป้ายแดงกันนั่นเองสัปดาห์ก็คือว่าใหม่นะคะใหม่จริงๆ แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งนะ255 70 R16 ค่ะมี Dunlop ค่ะ Dunlop AT20 ราคาจะประหยัดราคายาง4เส้นนะคะอยู่ที่ 10,000 บาท 10,000 บาทนี่คือรวมติดตั้งให้พี่ๆเลยค่ะนะคะไม่ต้องมาเสียค่าติดตั้งเพิ่มนะคะติดมากับ Ford เหมือนกันนะคะแม็กก็จะเป็นลายนี้ใครที่ใช้ Ford อยู่แล้วนะคะขอบ16เอาชุดเก่ามา turn เลยค่ะนะคะหนูให้แม็กใหม่ไปใช้ฟรีนะคะขอให้ยางหมดอายุการใช้งานอย่างเดียวแม็กมาสภาพไหนได้หมดค่ะจ่ายเพียงราคายาง 10,000 บาทถ้วนเท่านั้นค่ะลูกค้าขานะคะFortuner นะคะขอบ18เข้าใหม่หลายชุดเลยนะคะตอนนี้นะคะที่ร้านมียางครบทุกยี่ห้อเลย Fortune ขอบ18รุ่นปี 2021 นะคะ ตัวนี้จะมียางที่ติดมาสเปคศูนย์เลย3ยี่ห้อมี Dunlop ค่ะนะคะ Bridgestone Michelin Dunlop ชุดละ 27,000 นะคะ 27,000 บาท ยางคู่ตัวมิชลินและ Bridgestone อยู่ที่ 32,000 บาทนะคะ 32,000 บาท ของเก่าของเดิมรับ turn กระบะนะคะ Toyota Prerunner ตัวสูงใส่ได้ทุกรุ่นเลยแล้วก็ Fortune รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะคะใส่ได้เลยตัวนี้นะคะเป็นสีทอง silver นะคะเนาะนะคะถ้าเกิดว่าหนูเรียกไม่ผิดนะคะสวยมากตัวนี้นะคะสีแม็กเขาสวยมากๆนะคะ มียางครบทุกยี่ห้อ ชุดนี้เป็นคู่ตัว Dunlop ค่ะนะคะ265 60 R18 ขายแม็กพร้อมยางยกชุดฝั่งนี้จะเป็น Isuzu นะคะ MU-X ขอบ20นะ 29,000 แม็กพร้อมยางค่ะ Isuzu ขอบ18ตอนนี้นะคะพี่ๆหาตัวท็อปตัว V Cross Max นะคะไม่มีนะคะ ที่ร้านตอนนี้มีแต่ตัวสีบอลนะคะราคาชุดละ 23,000 บาทนะคะ 23,000 บาทแม็กพร้อมยางเลยลูกค้าขานะคะตัวนี้ Isuzu รุ่นปี 2022ของเก่าของเดิมรับ turn หากพี่ๆใช้นะคะ Isuzu Highlander จากเดิม17หรือเป็น18อยากจะได้แม็กพร้อมยางแม็กใช้งานมาพอสมควรแล้วมีรอยตำหนินะคะอยากจะเปลี่ยน เป็นสเปคเดิมๆจากศูนย์ได้เลยค่ะนะคะ City นะคะตัวท็อปขอบ16ค่ะตัวนี้ Honda 4 รูร้อยชุดละ 16,500 บาทตอนนี้ที่ร้านมีของ3ชุดเลยค่ะนะคะ Honda เก๋ง Honda 4 รูร้อยสามารถใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นแจ๊สหรือ City นะคะอันนี้ลูกค้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า Isuzu Highlander ขอบ17นะคะแม็กพร้อมยางแบบนี้ลูกค้าจะใช้เงินที่ 16,500 บาทนะคะราคารวม turn ให้เสร็จสรรพเลยนะคะ ยางหมดอายุการใช้งานแล้วนะคะแม็กมาสภาพไหนได้หมดนะคะลูกค้าจบที่ราคานี้เลยและตัวนี้นะคะ Isuzu Highlander ขอบ17รุ่นปี 2021 ลูกค้าไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมแล้วไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์นะคะ ที่ร้านสามารถติดตั้งได้เลยค่ะนะคะตัวนี้ ได้แม็กใหม่พร้อมยางนะคะ สเปคเดิมๆจากศูนย์ไปใช้งานรักษาง่ายค่ะนะคะแถมยางที่ติดมาก็ใช้ทนนะคะ อีก 4-5 ปีใช้ไปเลยพี่นะคะ เหมือนลูกค้าออกรถป้ายแดงครั้งแรกนะคะ จะเปลี่ยนยาง ครั้งแรกเนี่ยใช้งานโอ้โหลืมนะคะ ลืมเลยนะคะ 16,500 ค่ะนะคะ ชุดนี้ ยังมีสินค้านะคะ ตัวนี้ วันนี้ร้านเปิดปกติค่ะนะคะ มี 2 สาขานะคะ สาขา 2 อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะนะคะที่หนูไลฟ์สดอยู่นี้นะคะ อยู่ที่ ปทุมธานีค่ะ ลูกค้าค่ะนะคะจังหวัดปทุมธานีนะคะ ถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรค่ะนะคะ มาได้ง่ายๆไม่ยากค่ะ ลูกค้าสามารถทัก inbox เพจนะคะ ขอ location ได้ค่ะจำหน่ายล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์ทุกรุ่นนะคะ ตามรถ ตาม ตลาดรถบ้านเรามีเนาะนะคะโอเคค่ะหนูขออนุญาตไปส่งลูกค้าก่อนนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจเพิ่มเติมนะคะ ทัก inbox add ไลน์ก็ได้ค่ะนะคะ มีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางนะคะ หากยังไม่เปลี่ยนวันนี้หนูก็ขออนุญาตนะคะ ฝากนะคะ ฝากเพจร้านนะคะ ฝากร้าน เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าได้ตัดสินใจต่างจังหวัดหนูก็จัดส่งค่ะ จัดส่งได้นะคะ ลูกค้าขา ลูกค้าจะส่งวันนี้นะคะพรุ่งนี้รอรับที่บ้านได้เลย ใช้ขนส่งเอกชนนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ